สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สองแฝดปักษ์ใต้ค่ะ ตามคำขอค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมดอกโดน ขนมรางไข่ อาแปลามง หรืออาแปแลแง ขนมสี่อย่างนี้มันเป็นสูตรเดียวกันค่ะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าอาแปลามงค่ะ หรืออาแปแลแง มันเป็นธรรมดาที่คนเราสมัยนี้จะมีการพัฒนาและคิดค้นที่จะทำขนมออกมาสวยๆ เพื่อที่จะได้ออกมาจำหน่ายและเรียกลูกค้า จึงเป็นที่มาของขนมชนิดนี้ว่า ขนมดอกโดนหรือรางไข่ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มขั้นแรกผสมน้ำตาลทราย ยีสต์ แล้วก็น้ำอุ่นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และรอให้ยีสต์ทำงานจนเกิดฟอง ระหว่างนี้อย่าใส่เกลือ เพราะเกลือจะทำให้ยีสต์ตายได้ค่ะ จากนั้นนำแป้งมาคลุกเกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บใส่น้ำลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลละลายแล้ว นำแป้งมาใส่น้ำที่ผสมกับยีสต์และน้ำตาลปี๊บที่ละลายน้ำผสมให้เข้ากัน ถ้าหากว่าเราคนกับทัพพี แป้งละลายไม่หมด สามารถที่จะใช้มือเพื่อที่จะให้แป้งละลายได้เร็วขึ้น เพราะแป้งมันจะเป็นก้อนๆ ตอนนี้แป้งก็ละลายหมดแล้วก็จะได้เหลวประมาณนี้ค่ะ พักเก็บไว้ 5-7 ชั่วโมง เพราะจะทำให้แป้งนุ่ม ปิดฝาไว้ให้มิดชิด ส่วนมะพร้าวถ้าจะทำขายให้ไปนึ่งน้ำเดือดจัดสัก 5 นาที ก่อนนำไปนึ่งคลุกเกลือก่อน เพราะระหว่างนึ่งเกลือจะทำให้ความเค็มของมะพร้าวเสมอกันค่ะ 7 ชั่วโมงผ่านไป แป้งจะเกิดฟองอากาศ เพราะมียีสต์เป็นส่วนผสม ข้นๆมันสักหน่อย จากนั้นเตรียมแก้ว เตรียมช้อน นำไข่ตีลงในแก้ว ใส่แป้งลงไป ตีให้เข้ากัน ทุกครั้งที่จะลงทอดขนมต้องคนตัวแป้งทุกครั้ง เพราะตัวแป้งจะลงไปอยู่ข้างล่างค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ทาน้ำมันเพื่อไม่ให้ติดกระทะ เมื่อน้ำมันร้อน ใส่ตัวขนมลงไป และขั้นตอนนี้ก็จะเป็นที่มาของขนมอาแปแลแงค่ะ เพราะว่าเราต้องแลแงขนมแบบนี้นะ จะวนๆไปแบบนี้เขาจะเรียกว่าแลแงค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของขนมที่เรียกว่าแลแง ปิดฝาไว้สักพัก ไม่ปิดก็ได้ค่ะ และอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าอาแปลามง เพราะเวลาที่จะพลิกขนม คนสมัยก่อนจะใช้วิธีโยนกลับด้าน แต่ป้าไม่กล้าโยน เดี๋ยวมันจะไปร่วงที่อื่น เราจะกลับแบบนี้ค่ะ แต่คนสมัยก่อนเขาจะโยน ก็เลยเป็นขนมอาแปลามง ลามงก็คือโยนค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ อาแปลามง อาแปแลแง หรือดอกโดน มาถึงขั้นตอนการใส่มะพร้าว ตอนนี้เราใส่มะพร้าว มะพร้าวที่เราคลุกเกลือไว้ค่ะ อยากได้เยอะได้น้อยตามใจเลยค่ะ เราก็จะม้วนๆแบบนี้นะ แต่ถ้าขนมดอกโดน ขนมรางไข่ที่เขาเรียกกัน ก็จะมีแม่พิมพ์อีกแม่พิมพ์หนึ่งที่สวยเป็นลายดอก แต่เราจะไม่ได้ทำด้วยพิมพ์ค่ะ เราจะใช้แบบกระทะ ถ้าใครจะทำขายนี่สามารถทำได้เลยค่ะ เป็นสูตรง่ายมาก ถ้าหากว่าเราผสมแป้งมันแบบว่าเหลวเกินไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่จะย้ำสักนิดนึงก็คือเวลาที่เราเอาแป้งไปผสมกับไข่ขั้นตอนนั้น ก็อย่าใส่แป้งเยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าเราจะได้รสชาติ เราอยากได้รสชาติให้รสชาติของไข่มันจะเยอะกว่าแป้ง มันจะได้อร่อยค่ะ ถ้าหากว่าเนื้อแป้งมันจะเยอะกว่าไข่ รสชาติมันก็อร่อยเหมือนกัน แต่จะไม่เหมือนกับท้องตลาด อย่างท้องตลาดเนี่ยเขาจะให้รสชาติไข่ออกมาให้เยอะกว่าแป้ง ลองสังเกตดูเวลาที่เราไปซื้อเนี่ย เขาจะใส่แป้งน้อยๆ ไม่ค่อยเยอะ ไข่หนึ่งฟอง กับทัพพีของเขา ตะบวยหรือกระบวยของเขาเนี่ย เล็กใหญ่ขนาดไหนก็ลองสังเกตดู ถ้าใครอยากทำขายนะ เพราะว่าเราจะให้ไข่จะออกมาเยอะกว่าไข่ เยอะกว่าแป้ง มันจะอร่อยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองแฝกปักษ์ใต้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ